ตาอ่อนซ้อนมีนาค ผิวผ่องผากเครื่องไทย
เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วก็
คนมีบุญลงมาโซ
มาผูกแขนนะครับ
มีน้ำอยู่ว่าผู้สุขข้อข้างจกเขียนข้างคอปานมะที่สาวเศรษฐีหยาดจอย
พ่อใหญ่จ้ำนะครับเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะครับ พิธีผูกแขนนะครับ
คิดค่อยๆอยู่ในใจไผสิไปน้ำเอาเขา พระพ่อเจ้าโกธาตามไปหากะบ่พอ จังให้น้อยนอนารีไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในธรรมมาอยู่ในธรรมในผาจังได้มามาเล็ดทอ จังได้เว้าต่อกันมามีปัญญาปัญญาลำเลิศคนจะเกิดมาหลาย คนบ่ตายเพราะมีเขาพระพุทธเจ้า ชูสบายบาท จังฉลาดนอคนเฮา ว่ามาเยอะวัน เอาเจ้าอย่าเที่ยวไปทางอื่น เจ้าอย่าหนีไปใส่เจ้าอย่าไปไกลจากตาเจ้าอย่าว่าคนมาที่เจ้าอย่าติคนมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนอ่อนซ้อนบ่อึดอยากคนเหลือหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเรา คนกินเขาโภชนะสลัดกับบ่แล้วแม่มีแก้วกะบ่เอาคนมาเศร้าตรงซอ ขอตอนนอพอฉันกินแข็งบ่ทอเจ้า บ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวเป็นเอา นกก็เว้าต่อกันมาเขาอยู่หน้าตัวเราเอาเจ้ามานอนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกเอาเขาปลูกหอดเขาปักล้านเอาเขาสารอยู่ในดินตา เอามามาหนึ่งหวดไล่สอนห้องห้องห้องหอดเงิน เขาจังเอา เดือนพระเถระจังเอามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดเพราะข้าตามมีปัญญาได้กินเขาคุณของเจ้าเหลือพระสุธาเหลือพระราชสมุทรแม่น้ำคนทุกคำจังแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นของเฮาเขาก็เอาหมูมาเป็ดไก่เอามาใส่ไว้แบบเพื่อสัตว์ที่ตามมีตามเกิดแทนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวง ยามเป็นเหลืองเป็นเกี้ยวกะได้ยามเจ้าเหี่ยวเป็นเฟื่องใบเหลือง เอามามัดมือเพียงท่านบอกบ่ได้แตกไปใส่อาศัยเจ้าขาบ่ประมาท
ข้าวจี่ยักษ์
อิ่มเรื่องหมดเดี๋ยวเฮาเนาะเอง
อืม
วนไปกลับมาก็
ข้าวจี่
บ่ได้ขาดบ่ได้ขาดคุณโภชนะเอามาไว้ใส่เราเป็นอ่าง
กินซอยกันซอยแน่ หลาย
จังให้มังมูมัง
กินได้จริงนะครับของจริง
ว่ามาเยอะมา
ครับ
อืม
มาครับครับ
เอาน้องอยู่น้ำเสียงแค่น้าขวัญกูมาในวันโกโบ เอาโบไปน้ำกูพระ ไก่สูตรแล้วไก่ไหวโกงไล่โกงลง ถ้าเขาโกงเป็นเล็กเดียว มันก็เกี่ยวเก่าเนี้ยเขาเจ้า หมอสุข้ามประสูติคน
ทำการ
ลูกข้อบ่ค่อยดี
ผูกแขนเนาะเออมันบ่ค่อยรื่นข้อ มันต้องให้รื่นรื่น
ลองแม่มาเนี่ย
อ่อนเศร้าด้วยเลยมันอื่นให้ด้วยนะมันอื่น
ฉันออกมาล่ำกันเลยมันไม่ได้คิดเลย
ไปแล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ มาบดพืชเลย
อ่ะผูกแขน
ของถูกใจด้วยเนาะ
ผูกแขนต่อแขนนะครับ
ปั๊บรักเสมอไม่จงถึงเจอยี่เอาไปตากคนนั้น
เอาอะไรตากเด็กมันไม่มี
เอาผ้าฮุบผ้าฮุบ
พิธีบ้านเรานะครับ พิธีบ้านเฮ้านะครับผูกแขน รับขวัญสู่ขวัญกันนะครับ ถือว่าเป็นปีใหม่ ปีใหม่เฮ้าเนาะปีใหม่เล่าวเฮ้าเนาะบุญสามหรือ โอ้ นะขออภัยนะครับ อาจจะพูดผิด
อยู่ดีมีแห้ง อยู่เย็นเป็นสุขเลยเดือนสาม ของไม่ บุญประจำปี
พระเจ้ามีแบบสแกนอยู่บ่ สแกนพร้อม
สแกนมีมาสแกน
มันสมัยใหม่แล้วฮะนะ สแกนทีหลังได้บ่
ผูกแขนสแกน เอาผูกเอาล่องน้ำล่องผู้ใหญ่จำผูกล่อง
พระเจ้ามีสามคนนะครับ มีรองหนึ่งรองสอง
หลังจากผูกคอต่อแขน
พอใจจ้ำใหญ่ก็นี่นะครับที่กำลังผูกแขนอยู่นี่ครับ ด้านนู้นนะครับเป็นร่องร่องสามด้านนี้จะเป็นรองหนึ่งเออรองสอง หนึ่งสองสามนะมีสำรองนะเกิดผู้ใดผู้หนึ่งติดธุระนะครับ ก็จะมีผู้ใหญ่จ้ำนะครับสำรองไว้เฮ็ดบ้านเฮ็ดงานบ้านงานเมืองเวียกบ้านเวียกเมืองนะครับ นะผู้ใหญ่จ้ำคือเจ้าเมืองต้องมีนะครับ เวลา เกิดเหตุการณ์บ้านนั้นงานนี้นะครับนะเกิด ผู้ใหญ่จ้ำคนหนึ่งติดธุระคนสองต่อแบบนี้นะครับ อ่ะผูกแขนผูกแขนผูกแขน
ให้เราออกไปทางนอก
เอามามาผูกทางนี้มานี่ ผูกไว้นะฮะเป็นธรรมเนียมประเพณีนะครับบ้าน นะ การผูกคอต่อแขนรับขวัญสู่ขวัญกันนี่นะครับ คำคูณคำคูณดื้อ กำนัน ขอบคุณครับ ผูกแขนเพิ่นก่อนเฮา
อยากได้พูดไปกันไปแล้ว
จากพอภาพนักโบสเสียงจะมี
อ่ะผูกแขนแล้วนะครับเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปผูกแล้วนะแต่ไม่ได้บันทึกนะลืมกดบันทึกนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการนะครับผูกข้อต่อแขนนะครับพ่อใหญ่จ้ำ นะครับของบ้านโนซานะครับบ้านผมนี่นะตอนนี้คนก็ทยอย ออกไปแล้วโน่นนะครับเขาจงเขาจี ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นพิธีการเดี๋ยวจะซาซะก่อนนะครับนี่ก็เป็น พ่อใหญ่จ้ำเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามโน่นนะครับ จะมีล็อก เอาซาซาซาคายออกดู
ให้มาปามาซาค่ายออกได้ เดี๋ยวค่ายออกได้เดี๋ยว
นี่ฮะผูก
ให้เฒ่าแก่ผูกแขนเฒ่าแก่แล้วสัก
มาตะแก่ตะแก่
ผูกแขนแล้วเมื่อไหร่ซาค่ายออก แล้วพิธีเอาสำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดี ซาเลยซาเลย
เอาแก่มาก่อนนะคุณดูตะแก่เลย
ซา
ซาไว้เอ้า หนึ่งสองสามซา
มาพอดี
อ้าวเสร็จนะครับ เจ้าเมืองเจ้าเมืองให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเฮ็ดกินหาอยู่หากินก็ได้ โอเค
สบายดี
โอเค